ขึ้นไปบนต้นไม้เลยโหโอ้โหโอ้โหว้าว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Cha เย็นอีกเหมือนเดิมเย้วันนี้ก็ชีนะคะก็มาเออเล่นเกม ARK เหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับ สำหรับอะไรวะ เอาไว้ก็ก็มีน้องนะคอมเมนต์อยากให้ Cha เย็นเนี่ยจับเสือปีนต้นไม้ให้ดูหน่อย โอเคก็เสือปีนต้นไม้เนี่ยหาไม่ยากแต่ว่าจับไม่ยากก็สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะคือมันสามารถตะปบเราลงจากนกแล้วก็ตกจากหลังนกได้เลยแล้วก็แบบมันก็จะตะครุบเราแล้วก็ขย้ำเราจนแบบ เราอาจตายได้เลยนะถ้าทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะวิธีการจับเนี่ยก็ออกแนวจะยากนิดนึงก็ต้องนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยอ่าน่ะมันกระโดดลงมาละไอ้ตัวนี้เวลสิบหกนะทุกคน ชีนว่าชีนยัง ก็ถ้าล่อไอ้เจ้าตัวนี้ลงมาข้างล่างก็จะดีที่สุดนะ แนะนำว่าให้ทุกคนนะเตรียมอุปกรณ์ในการทำกับดักมาบางคนก็จะอาจจะทำกับดักแล้วก็วิ่งล่อเลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าคือชีนอะอืมไม่มั่นใจว่ามันจะมาถึงกับดักชีนหรือเปล่าชีนก็จะใช้ลาดแบร์แท็บในการทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้ในหยุดนิ่งไปสักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยสร้างพื้นสร้างกำแพงล้อมรอบให้เจ้าตัวนี้หนีได้นะ โอเคระหว่างบินเนี่ยก็เหลือบดูซ้ายดูขวานิดนึงบางทีอยู่อีกต้นนึงกระโจนมาหาเราเลยนะทุกคน ก็อาจจะมีแหลกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าชยินปรับสัตว์ให้เกิดคูณสอง เออชยินถึงแบบ ถึงจะปรับสัตว์ให้เกิดคูณหนึ่งก็เถอะแต่ว่าคือยังไงล่ะมันก็ ถ้าลงบอทไปอ่ะยังไงมันก็กระตุกแบบนี้อยู่ดีนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่รู้สึกหงุดหงิด ในการกระตุกของ คอมชยินก็ตาม โอเค ระหว่างที่เราบินไปนะเดี๋ยวชยินจะมาบอกข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัวนี้เลยเนาะ ก็สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยชอบกิน Extraordinary Gibbon มากสุดเลยนะทุกคนแล้วก็ชอบกินเนื้อแกะรองลงมาอ่าต่อมาก็คือกับดักที่ดักไอ้เจ้าตัวนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกตะข่าย bear trap large bear trap อะไรอย่างนี้นะ เอ๊ะรู้สึกว่าไม่เห็นเลยสำหรับประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวจับก่อนแล้วค่อยบอกประโยชน์ทีเดียวดีกว่านะทุกคน อ่าเอาไว้ดูตอนท้ายคลิปดีกว่าถ้าจะล่อเนี่ยก็อย่าไปล่อใกล้เกิน ไม่งั้นโดนตะครุบแน่ โอเคตัวนี้เนี่ยค่าสลบอยู่ที่ ค่าสลบอยู่ที่ หนึ่งพัน นะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะทุกคน ก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะลงคลิปต่อสัปดาห์ได้น้อยลงเพราะว่า โหบอกเลยแบบเรียนด้วยแล้วก็กิจกรรมด้วยนะทุกคน มันก็เหนื่อยล้าเมื่อยเพลียกันไปเนาะ ก็ต้องขอโทษน้องๆที่รอคอย Cha เย็นด้วยนะคะ ขอโทษทุกคนเลย ขอโทษที่ทำให้ต้องรอนานนะ โอเค Cha เย็นว่าถ้า Cha เย็นวางแถบไว้อะคือมันจะต้องมีตัวอื่นมาติดแถบ Cha เย็นแน่เลย ทุกคนว่าไหม โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ย Cha เย็นก็ได้สร้างกับดักไว้ นี่ Cha เย็นจะปิดไว้สักสองอ่า สักสองขั้นนะทุกคน เพราะว่า Cha เย็นรู้สึกว่าถ้าปิดไว้แค่แบบแค่ขั้นเดียวเนี่ย เสือน่าจะกระโดน กระโดน อะไรคือกระโดนวะ <laughs> เสือน่าจะกระโจนออกไปได้นะทุกคน โอเค ก็เอา เอาประตูมาปิดอย่างนี้ อย่างนี้ มันจะปิดได้ไหม จะปิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเป็นแบบ เป็นสัก เป็นประตูแบบประตูอันเดียวแล้วกันเนาะ โอเค เราเอา door frame มาเลยดีกว่า นี่ อย่างนี้นะทุกคน โอเค ถ้าเป็นประตูเดียวเนี่ย ชีนคิดว่า โอเคเลยแหละ อะ เป็นสักสองอันอย่างนี้ ชีนคิดว่าไม่น่าจะออกได้นะทุกคน อึ๊บ ชึบ นี่ ชึบ โอเค ก็ โอ้โห ลืมไปว่าต้องล่อเข้ามานี่หว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราต้องมีแท็บ เอ๊ะ ตัวนี้มันน่ารำคาญจังวะ ฮะ โอ้ย เดินอยู่นั่นแหละ เดินอยู่นั่น มานี่ ก็ถ้าจะสร้างกับดักแบบว่า แบบ มันจะมีกับดักแบบนึงนะทุกคนที่มันก็ง่ายอยู่นะ เออ มันก็จะเป็นแบบ slope ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เราก็ลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ทะลุออก door frame นี่ ทะลุออก door frame ของเราไปเลย เพราะว่าคือชีนะไม่อยากทำเหมือนเขา เพราะชีรู้สึกว่าเออถ้าทำเหมือนเขาก็คือแค่ไปดูคลิปเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ชีก็แบบเอออยากอยากลองแบบหาวิธีตัวเองดู มันอาจจะยุ่งยากกว่าเขา หรือมันอาจจะง่ายกว่าเขา อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆแล้วกันเนาะ นี่นี่นี่เหมือนจะเจอแล้วปะ เป็นอ่านี่เจอแล้ว โอ้โห เวลสี่ โอ้ยิงสองสามนัดก็น่าจะโอเค อ่ะ เดี๋ยวชีล่อเลยแล้วกัน อืมไม่สนใจด้วยว่ะ ไม่สนใจจริงเหรอ เอ้ยสนใจแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว วิ่งมายังวิ่งมายังวิ่งมายัง มันแกงมันแกงมันแกงตัวนี้มันแกง มันต้มยำทำแกงใช่ยินนี่โอ้โหต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่สนใจซะด้วย โอ้ย นี่ทีใช้นกล่อมาเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็จะล่อเข้าตรงนี้ไปเลย เฮ้ย โอ้โห อีกเจ้าตัวนี้มัน เฮ้ยอย่าพึ่ง กัดกันได้ไหม อ้าว คือไปกัดนกชายินเฉย คืออย่างวะ นี่ แล้วนกชายินก็บินเร็วเร็วโอเคเดี๋ยวเราจะล่อเข้านี้เลยนะ เออนกชายินโดนเองเออดีจริง เออ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คือนกชายินโดนแถบเองชายินลืมไปว่านกมันจะโดนแถบนะทุกคนคือนกชายินนะชายินตั้ง passive นะทุกคน ก็อีกเจ้าตัวนี้มันเลือดซะหรอ ชายินก็จะ ยิงแบบนี้เลยมันผิดแผนอะใช่ไหม อ้าวไม่หนีด้วยไม่หนีด้วยสลบนะเออโหมันมันผิดแผนไปหน่อยนะทุกคน อะไรวะเนี่ยทำกับดักไว้ดีๆชีนบอกแล้วว่าชีนคือไม่ถูกชะตากับดักเลยนะทุกคนโอเคไหนๆแล้วก็มีกับดักมาแล้วก็ ชีนว่า ชีนจะล่อตัวอื่นไว้เห็นปะอุ้ยมีเวลเจ็ดสิบสองนี่นะทุกคนนี่เลยทางสะดวกเลยทุกคน ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยหืมมันนอนตรงนี้ดีเสียดาย ชีนว่าชีนจะต้องไปโหเลือดนกของชีนก็แบบไม่ไหวแล้วทุกคนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะ คือชีนไม่มีเนื้อน่องให้เจ้าตัวนี้กินนะทุกคน เดี๋ยวชีนรอแถบกลางโอเคตอนนี้แถบก็กลาง อ่าฮะชีนว่าวงมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวชีนจะล่อด้วยตัวเองนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องลองว่ะทุกคน เอาวะ สักครั้ง เออโอ๊ย เฮ้ยมันมาแล้ว กับดักอยู่ไหนกับดักกับดักอยู่ไหน กับดัก นี่นะทุกคนมันก็กำลังจะวิ่งมาค่ะใจเย็นแล้ว มาดิมาดิมาดิ มาดิ วิวิ ชีนว่า ต้องให้เข้ามาอีกชีลืมไปว่าข้างนอกอ่ะไม่ควรที่จะวางแถบนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรายิงไปก่อนอ่าเห็นปะ นี่กำลังจะขยับเข้ามานะทุกคน นี่ชีนก็จะยิงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่มีทางหนีจริงแน่ๆมันต้องฆ่าสลบแบบน้อยมากถึงจะหนีนะทุกคนสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ตื่นสักทีนะ เออ อย่าอย่าทำฉันวะ เฮ้ยเข้าไม่ได้ดิ เข้าไม่ได้ดิ คือชีนต้องสร้างสักสามบล็อกนะทุกคนเออตัวนี้น่าจะเข้าโอ้ยน้ำไหลไหลหมดแล้ว น่ากลัวใช่ไหม มาดีมาดี มาดี เออเอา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 เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไอ้เจ้าตัวนี้นี่ชีนว่าจะฆ่าเลยดีไหม โอ้ย ลาก่อน ลาก่อนนะหนูน้อย เราจะเจอกันในภูมิภพหน้านะ ในภูมิภพนี้เรายังไม่ใช่ แม่ลูกกันอีก อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวไอตัวเวลเจ็ดสิบสองของชีอินก็หายไปแล้วนะทุกคน เอ้ย ชีอินรู้สึกว่าไม่ได้เลยเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ไหนชีอินเอ่อบินนกตามหาก่อนทุกคน เพราะว่าตัวนี้สำคัญมาก นี่ชีอินจะ โอเคโอเคโหมีงูด้วยนะทุกคนเราต้องเคลียร์งูก่อน แล้วเราก็ต้องพาสัตว์เราไปอยู่ให้ไกลๆ เพราะว่าทาปิจาราของชีเนี่ยจะตายแล้วนะทุกคน โอ้แล้วต้นไม้อะไรนักหนา ก็ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้ไง เออ เอาชียิงผิด หนีมาดิ เออ มาดิ อุ้ยอุ้ยอย่าอย่ากัดอย่ากัด ไอ้เจ้าตัวนี้มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ออกไม่ได้หรอ เออ อยู่ตรงนั้นแหละ นี่ปิดก็ไม่ได้นะทุกคน ทำอะไรได้ไหมเนี่ย มีแท่งอะไรปะ อ๋อ มีแท่งอันนี้นะ มีแท่งอันนี้ก็ไม่ได้ ถามจริง เอาเอาวางได้ยัง เออ วางได้ละ โอเค โอ้โห กระตันหันมาก กระตันหันมาก ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ มาเป็นสมาชิกในบ้านข้าซะดีๆ ไอ้เจ้าหนุ่มน้อย นี่นะทุกคนแล้วก็ยิงไปเลยยิงไปเรื่อยๆนะทุกคนนะยิงแบบฟินๆเลย ตอนนี้ก็คือจะหนีก็หนีไม่รอด มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวชยินจะแนะนำกับดักอีกกับดักหนึ่งนะที่เอ่อแบบชัวร์ๆเลยที่จะได้ไอ้เจ้าตัวนี้มานะทุกคน ก็แนะนำให้ใช้เอ่อ ใช้สัตว์ล่อแล้วกันเนาะให้เจ้าตัวนี้เนี่ยลงมาข้างล่างให้ได้อ่าแล้วเวลาลงมาข้างล่างเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ท่าตะครุบแล้วได้นะ เฮ้ยตอนนี้ก็ชีเนี่ยต้องไปหา เนื้อให้เจ้าตัวนี้กินนะ สึกหนักใจ โอเคมันคงไม่มีตัวอะไรมาทำร้ายไอ้เจ้าตัวนี้ได้ง่ายๆหรอกนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบกำแพงล้อมรอบเนาะ ระหว่างที่รอไอ้เจ้าตัวนี้ตื่นเนี่ยเดี๋ยวชยินจะสร้างกับดักอีกอย่างหนึ่งที่ชยินคิดว่าเออมันมันง่ายง่ายกว่าของชยินเยอะเลยแต่ว่าที่ชยินทำแบบนี้ก็คือชยินไม่อยากเห็นเขาเฉยๆแค่นั้นเอง โอเค ก็ถ้าอะไรมันไม่พอนะทุกคนก็ ใช้เนี่ยทาปิจานาของชยินก็แบกมาไว้แล้วนะทุกคนคือต้นไม้มันเยอะนะทุกคนถ้าแบบว่ามันน่ารำคาญก็เก็บเก็บต้นไม้ไปบ้างนะเออให้แบบว่ามันดูโล่งๆจะได้แบบ ดูแบบดูพื้นที่โดยรวมได้ง่ายๆเนาะอืม นี่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวชินจะลองทำให้ดู โอเค ชินก็ได้ฟาวแล้ว มา เดี๋ยวเรามาทำกับดักตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ โอเค คือถ้าจะทำเป็นกำแพงใช่ไหมทุกคนที่ชายินปิดล้อมกำแพงอันนี้ไว้ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นกำแพงแบบเราสามารถยิงรอบด้านได้เนี่ยก็ไม่ต้องปิดแบบชายินก็ได้นะ แต่ว่าของชายินนะคือมัน ยิงรอบด้านไม่ได้ เพราะว่าถ้าไปยิงข้างล่างมันก็จะแบบเนี่ยมันก็จะประมาณว่าเกือบตกเขานิดนึง เออ แต่ไอ้เจ้าเสือนี่ก็แอบตัวใหญ่เหมือนกันนะทุกคน อ่ะพอรอบเนี้ยเรายิงได้ใช่ไหมแล้วก็จะใช้เป็นประตูนะ อ่า เป็นกำแพงประตู กำแพงประตูหมดนี้แหละ โอเค ก็ เราจะเอากำแพงประตูเนี่ยมาทำแบบนี้ เพราะว่าคือไอ้เจ้าเสือเนี่ยก็ดูจากลักษณะเนาะ ก็เป็นตัวที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะทุกคน อ่า มืดแล้วอ่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยชินก็ได้กับดักมาประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวชินเอานี้ออกก่อน โอเค ก็สำหรับไอ้รอบๆที่ชินที่ใช้ไปเนี่ยมันก็แบบรู้สึกว่า มันก็แบบไม่ตรงสักทีนะชินก็เลยใช้บันไดอันนี้ซะเลย เวลาจะวิ่งเนี่ยเราก็กระโดดขึ้นนะ อ่า แล้วก็ ลงไปเลย แล้วเราก็ออกรูนี้ อ่า โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มืดพอดีเลยนะ เดี๋ยวชินจะปล่อยไอ้เจ้าเสือไว้ในกองไฟ อ่า สำหรับอาเนี่ยก็ชินไปทำไว้แล้วเรียบร้อยก่อนที่จะปล่อยไอ้เจ้าเสือออกมานะทุกคน โอเค เดี๋ยวชินใส่อาเลยดีกว่า นี่ว่า นี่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  นี่ โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวชินต้องหาเสื้อผ้าใส่ก่อนแป๊บนึง อะไรอะไรกันครับเนี่ย โอเค โอเค ดูได้แล้ว ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวชินจะมาบอกเลยเนาะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรนะทุกคน สำหรับประโยชน์ของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่สามารถกัดแล้วทำให้เลือดออกได้ อ่า เป็นตัวกัดเลือดสาดนั่นเอง ก็จะกัดแบบ กัดทีนึงเนี่ยก็จะเลือดออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ห้า วิ นี่ เดี๋ยวชินกัดเจ้าเต่าดู อ่า เห็นปะเลือดก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ อ่า ลดเยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็ลด ห้า วิเลย เห็นปะ เออ ไอ้นี่แหละ ไอ้หืมตรงกัดเลือดสาดนี่แหละทุกคนชินชอบมาก แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้นะ เป็นแบบเป็นเป็นนักฆ่าเป็นนักล่าได้เลยนะทุกคน ก็เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมี damage ที่แรงแล้วก็กัดเลือดสาดด้วย ทำให้เป็นแบบ ทำให้ไม่แปลกใจเลยนะทุกคนที่จะเป็นถึงนักล่าแล้วก็เป็นนักฆ่าได้ด้วยเออ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำเป็นเล่นไปสามารถฆ่ากีก้าแอลฟา หรือว่าฆ่าไททันฆ่าโกเลมได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวที่กัดแล้วสถานะเลือดสาดของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะ มันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่าบอกเลยว่าเลือดเยอะขนาดไหนเนี่ยถ้าลดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้วก็รับรองไม่รอดนะทุกคนแต่ก็มันก็เสี่ยงนิดนึงเนาะสำหรับ damage วงกว้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ใกล้กีก้าเกินไปบางทีเราโดนกีก้ากัดคำนึงเนี่ยเราก็เจ็บนะทุกคนเออก็ถ้าเอาไป สู้ซึ่งซึ่งหน้าแบบเดี่ยวๆเนี่ย ถ้า step ไม่ดีเนี่ยก็เสียเปรียบ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปสู้โดยมียูไทเรนัสด้วยเนี่ยเชนว่าก็โอเคเลยนะเพราะว่ายูไทเรนัสเนี่ยมันจะให้ buff เพื่อนจำได้ไหมที่เชนเคยบอกว่าจะให้ buff เพื่อนตรงที่ว่า จะเพิ่ม damage ให้เพื่อนแล้วก็จะลดความเสียหายที่เพื่อนได้รับอีกด้วย ไม่ใช่เพื่อนดีแบบเป็นฝั่งฝั่งเดียวกันทุกคนอ่ารวมทั้งคนแล้วก็ไดโนเสาร์ด้วย ต่อไปเจ้าตัวนี้เนี่ยเอาไปแบบสำรวจทางนู่นนี่นั่นได้เนาะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเชนรู้สึกว่าเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยเลยทีเดียวตีได้ สามารถกำจัดสัตว์อันตรายได้สามารถที่จะปีนป่ายต้นไม้ได้นะทุกคนก็ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ สำรวจได้ดีเลยทีเดียวอ่าแบบเดินทางได้ดีนะทุกคน ต่อไป ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถดักซุ่มโจมตีได้นั่นเองอ่าเพราะถ้าเกิดว่าเราอยู่ป่าไม้แดงใช่ไหมแล้วเราดักซุ่มใครสักคนอ่ะ มันก็ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกเนาะถ้าไม่มีกล้องอ่ะเออมันก็ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกว่าแบบเสือจะอยู่ตรงไหนนะทุกคนก็เป็นตัวที่ดักซุ่มเก่งเลยแล้วก็เป็นตัวที่หนีเก่งอ่ามันก็เป็นตัวที่แบบวิ่งไม่ค่อยไวเท่าไหร่แต่ว่ากระโดดทีนึงเนี่ยก็ไวอยู่นะอ่าฮะดูดิ ก็สำหรับปุ่ม control นะก็จะมีคลิกซ้ายเป็นการตีธรรมดาแล้วก็กัดเลือดสาดโดยอัตโนมัติขึ้นไปบนต้นไม้เลย โหขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยทุกคน อ๋อโอ้โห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 ว้าวเอ้ยเสือตายแน่เลยอ่าทีมบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายเสือของชยินตายไปแล้วนะเพราะว่าชยินปีนขึ้นไปสูงเกิน โอ้เวลเยอะมากเลยนะทุกคนไม่เป็นไรชยินก็มาถึงนี่แล้วนะ ชยินก็ได้จับไอ้เจ้าตัวนึงจำได้ไหมที่ติดกับดักชยินไว้อ่าชยินก็จะวิ่งไปหาเจ้าตัวนั้นนะถือว่าไอ้เจ้าตัวนี้ไม่มีบุญที่จะอยู่กับเรานะทุกคน โอเค นี่ชยินก็จับไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ชยินจำได้เลย แต่ว่าคือชีนจะต้องเอาของออกปะ เออ โอเคมีอานพอดีนะทุกคน การปีนเนี่ยจะเป็นการกด spacebar ค้างไว้ อ่า ถึงจะปีนได้ นี่ชีนอยากลองเก็บน้ำผึ้งดูอ่ะ นี่ ตีน้ำผึ้งได้ไหมไอ้ตีไม่ได้ด้วย ถ้าตีน้ำผึ้งได้นี่ชีว่าสุดยอดเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยในการ สาธิตนิดนึงว่าเราจะตะครุบได้จริงๆไหม โอเคน้องๆ ก็สำหรับการยึดเนี่ย มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่ สำหรับการปีนเนี่ยมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน อ่า เวลาเราปีนอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราลงจากหลังไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะ นี่ มันก็จะอยู่บนนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าเราอยากให้ไอ้เจ้าตัวนี้ลงมาก็กดนกหวีดเรียกได้ คือถ้าเราปีนอยู่แล้วเรากดโจมตีเนี่ย ถ้าเราเล็งถูกนะทุกคน ก็จะเป็นการตะครุบ อ่า เดี๋ยว Cha เย็นจะลอง ลองง่ายๆดู ก็ถ้าเล็งดีๆเนี่ยก็จะเป็นการตะครุบได้เลยแหละจริงๆ อย่าหันหัวหนีนะ ปั๊บ อ่า ก็จะเป็นการตะครุบแบบนี้เลยนะทุกคน อ่า แล้วก็ตีเลย ถ้าเราอยากจะปล่อยแล้วก็กดคลิกขวาเป็นการปล่อย อ่า ประมาณนี้นะ อ่า แต่ถ้าอยู่ตรงพื้นเนี่ยเราไม่สามารถตะครุบได้นะทุกคน เราต้องปีนต้นไม้เท่านั้น นี่เลย แล้วก็การกดตัว C เนี่ยเป็นการกดเพื่อการคำราม โอเค สำหรับปุ่มเนี่ยก็มีเท่านี้ ก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีปุ่ม control อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะทุกคน สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลย อ่า ก็ชัยนะคะ จะบอกทุกๆคนว่าตอนนี้เนี่ยชัยก็ขอไม่รับคอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป จะทำให้แบบทุกๆคนรอนานนะคะทุกคน สำหรับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป ชัยขอปิดรับคอมเมนต์ แล้วก็ชัยจะเปิดรับตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวชัยจะบอกอีกทีในคลิปนะทุกคน อย่าลืมเข้ามาดูกันนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปจับไอ้เจ้าเสือตัวนี้ ก็ถ้าชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ วันนี้เนี่ยชินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน